สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมก้าวเด็กอรัญประเทศนะครับ ผู้ที่เล่าเรื่องเครื่องรางของขลังนะครับ แต่ก่อนอื่นที่ผมจะพูดอะไรนะครับ อยากให้เพื่อนๆ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ช่องวาเลนทาย chanel นะครับ เป็นช่องที่ผมเปิดใหม่ครับ ผู้ติดตามเป็น10ครับ วันนี้ไม่มีอะไรจะพูดครับ ก็เลยนี่ครับ จับแมวมาให้เพื่อนๆได้ดูครับ นี่เลยครับ ชื่อไอ้กาฟิลครับไอ้กาฟิลเป็นแมวประมาณ3 เดือนครับ นี่ครับ ดูหน้าตาครับหล่อมากครับ นี่ครับกาฟิลสวัสดีดิครับสวัสดีครับนี่เป็นแมวดื้อมากครับ วันนี้เครื่องรางของขลังหาไม่ทันครับ ได้จับแมวมารีวิวครับ นี่ครับเพื่อนเพื่อนๆชอบหรือว่าอะไรก็โทรทักมาถามได้นะครับไอ้แมวตัวนี้แมวประมาณ2 เดือนครับ2 เดือนเข้า3 เดือนกินหัวอาหารกินแล้วก็นอนครับ นี่ครับ ชื่อกาฟิลครับ ยิ้ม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 อันนี้ ยิ้มยิ้มยิ้ม เต้ <laughs> ยิ้มหน่อยนะเฮ้ย ยิ้ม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 ให้เพื่อนเพื่อนเขาดูหน่อยเอ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวาเลนทาย chanel หน่อยนะครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ ไว้คลิปหน้าผมจะพูดถึงเครื่องรางของขลังชนิดไหน เพราะว่าตอนนี้กำลังเสาะหาอยู่นะครับ โปรดติดตามได้ครับช่องวาเลนทาย chanel กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับกาฟิล